ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันเสาร์ ตรงกับวันที่สิบเก้าของเดือนเมษายน ซึ่งตรงกับแรมเจ็ดค่ำเดือนห้าปีมะเสง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคลซึ่งคำโบราณท่านก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถานหรือว่าอาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การที่เราออกไปในยามที่ดีก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเรา ในวันนั้นเราจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จกับตัวของเราไม่ว่าจะเป็นการหางานเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็จะได้ดังใจที่เราต้องการ แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปปมงคล สำหรับวันนั้นเราจะหยิบจับทำอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จรวมถึงในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหางานก็จะไม่ได้ดังใจที่เรานึกหรือว่าต้องการเพราะฉะนั้นการที่เราจะออกจากเคหสถานในแต่ละวันนั้นก็ควรจะมาตรวจดูตามตำราของโบราณหรือเราก็จะมาฟังว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างในแต่ละวันควรจะทำอะไรก่อนที่เราจะออกจากเคหสถาน สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีแดง สีแดงจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่มีโชคมีลาภนำตัวของท่านนั้นมีความโดดเด่นอีกด้วย ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในวันนี้หากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่าน ในวันนี้ ในเรื่องของการงานท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้งานของท่านที่ทำนั้นจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆสำหรับท่านที่ทำงานส่วนตัวก็จะมีงานใหม่ๆเสริมเข้ามาอีกงานเก่าที่ท่านทำก็ยังค้างค้างแต่ท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยในช่วงของวันนี้ท่านต้องรีบทำให้เสร็จไวๆงานบางชิ้นบางอันก็มีการเร่งด่วนเข้ามาเพราะฉะนั้นท่านจะต้องเหนื่อยหน่อยในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่าดีมีเงินหมุนเวียนหลั่งไหลเข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆแต่ท่านก็จะมีรายจ่ายในช่วงของตอนเย็นๆหรือตอนค่ำๆอาจจะต้องมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงของวันนี้ คนรักคนใคร่ก็รู้สึกว่าดีเอาอกเอาใจดีพูดจาดีให้คำปรึกษาเราได้ในช่วงของวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านในวันนี้และสีสีที่เป็นมงคลควรจะมีติดตัวติดตนนั่นก็คือสีขาว สีขาวจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านนั้นมีโชคมีลาภอย่างมากในวันนี้ สำหรับท่านใดที่อยากจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภในวันนี้ก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านในวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานรวมกันหลายคนระวังจะมีการโต้เถียงหรืออาจจะมีปากมีเถียงกันได้ นะในเรื่องของการงานถ้าทำรวมกันวันนี้ระวังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการชิงดีชิงเด่นอาจจะมีเกิดขึ้นกับตัวท่านได้ท่านระวังไว้ในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่าดีท่านจะมีเงินหมุนเวียนอยู่เรื่อยๆมีทั้งรายรับมีทั้งรายจ่ายในช่วงของวันนี้คนรักคนใคร่จะจู้จี้หงุดหงิดพูดนิดพูดหน่อยก็มีการหึงหวงและมีการแสนงอนวันนี้ท่านจะต้องทำใจเย็นๆไว้ถ้าหากว่าใจร้อนอาจจะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้และสีที่ดีควรจะมีติดเนื้อติดตัวในวันนี้ก็คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงดวงให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ให้ท่านลงทุนได้เลยท่านอยากจะลงทุนอะไรในช่วงนี้จะมีโชคมีลาภจะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาท่านในช่วงของวันนี้ให้ท่านรีบรีบตัดสินใจลงทุนได้เลย ในเรื่องของการเงินการทองท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่บ่อยครั้งในวันนี้จะมีการจ่ายโน่นจ่ายนี่ บางทีก็อาจจะต้องจ่ายมากกว่ารายรับเสียอีกในช่วงของวันนี้ให้ท่านระวังไว้ ในเรื่องของการเงินก็ดีการงานก็ดีและเรามาดูในเรื่องของคนรักกันบ้างท่านใดที่เพิ่งเจอเจอหรือว่าเพิ่งคบกันหรือท่านยังเป็นโสดอยู่อาจจะต้องระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการพูดการจาถ้าหากว่าท่านเพิ่งคบกันใหม่ๆให้ท่านระวังไว้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวนำโชคของท่านให้ดีมีโชคมีลาภในวันนี้ ถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีมีโชคมีลาภในวันนี้ ในเรื่องของการงานเหมาะกับการค้าขายท่านจะลงทุนอะไรค้าขายอะไรในวันนี้จะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธในวันนี้คนรักคนใคร่ระวังในช่วงของตอนเย็นๆอาจจะมีการจู้จี้หงุดหงิดพูดนิดพูดหน่อยจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้ท่านระวังใจเย็นๆไว้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียวสีเขียวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้และถ้าหากท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงดวงให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีมีโชคมีลาภสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงาน การงานวันนี้ให้ท่านระวังถ้าหากว่าทำงานรวมกันอาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันอาจจะทำให้งานของท่านล่าช้าได้ในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทองระวังคนจะมาขอหยิบขอยืมวันนี้จะมีแน่ๆให้ท่านระวังไว้ถ้าหากว่าท่านให้ไปก็ต้องทำใจเพราะว่าอาจจะไม่ได้คืนก็เป็นไปได้นี่เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้ก็ถือว่าดีเอาอกเอาใจพูดจาดีทำอะไรก็ให้ความปรึกษานี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีครีมสีครีมจะเป็นสีที่ดีอย่างมากๆสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ในเรื่องของการงานเหมาะกับการค้าขายอย่างมากท่านจะค้าขายอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จไม่ว่าจะขายทางหน้าร้านหรือจะขายทางออนไลน์ก็จะขายดิบขายดีมีออเดอร์เข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆการเงินการทองก็เปรียบเสมือนว่าเป็นเงินหมุนเวียนเข้าแล้วก็ออกออกแล้วก็เข้าแต่ท่านก็ไม่มีความเดือดร้อนอะไรเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้จะหงุดหงิดจู้จี้พูดนิดพูดหน่อยจะมีการทะเลาะเกิดขึ้นได้ให้ท่านระวังในช่วงของตอนเย็นๆวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ และสีสีที่ดีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลืองสีเหลืองจะเป็นสีที่ดีมีโชคมีลาภมีอำนาจในวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภสำหรับวันนี้ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านระวังอาจจะเกิดอุบัติเหตุกับตัวท่านได้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์หรือ ที่สูงให้ท่านระวังการเกิดอุบัติเหตุได้ให้ท่านระวังไว้ในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการเงินก็จะดีท่านเคยให้ใครเขาหยิบเขายืมวันนี้เขาจะเอามาคืนเราบางคนก็เอาดอกเอาต้นมาให้บางคนก็มาส่งแต่ดอกเพราะฉะนั้นท่านเตรียมรับทรัพย์จับเงินได้ในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในช่วงของตอนเย็นๆอาจจะมีการทะเลาะเกี่ยวกับในเรื่องของการงานความคิดเห็นไม่ตรงกันในท่านระวังไว้จะเป็นการดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังดวงประจำวันของท่านจนครบเจ็ดวันในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี